สวัสดีครับผม MTR Motor Racing นะครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาดู header ของเรานะครับผมนี่ครับผม header ของเราเข้าเต็มเลยนะครับผม header งานสแตนเลสแท้นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในกล่องนะครับว่าจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับผม หนึ่งกล่องของเรานะครับผมจะได้อะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับผม แกะกล่องออกมานี่ครับ จะมีปลั๊กเกนนะครับผมชุดน็อตต่างๆไว้ให้ครบเลยนะครับผม เป็นปลั๊กเกนตัวอย่างดีด้วยนะครับผม นี่นะครับ header นะครับผม งานเชื่อมสวยนะนี่ครับเป็นสแตนเลสแท้นะครับผม อ๋อน้ำหนักดีมากเลย นี่ ขอ header นะครับผมจะเป็นสแตนเลสแท้นะครับผมเชื่อมนะครับผมเชื่อมสวยเลยนะ อ่ารอยเชื่อมสวยนะครับผมตัวนี้จะเป็น header ตัว สี่สองหนึ่ง นะครับผมอ่าใส่กับ Honda Civic นะครับผม eg ek นะครับผมก็จะใส่กับเครื่องบล็อก D นะครับ ดี สิบห้า ดี สิบหก นะครับแล้วก็ ZC นะครับผมอ่าใส่แล้วนะครับผมช่วยให้อัตราการเร่งดีขึ้นนะครับผมตัวนี้ขายมาเยอะแล้วนะครับขายดีมากนะครับผมเป็นงานสแตนเลสแท้นะครับผมอ่าขึ้นรูปสวยนะครับนี่ใส่แล้วสวยเลยนะครับผมสนใจสินค้ามีสต็อกพร้อมจัดส่งนะครับผมของเพิ่งเข้ามาเลยนะเพื่อนๆนะนี่ครับผมงานสวยจริงสนใจกดสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยครับผมสวัสดีครับ